สวัสดีครับพบกับพี่ฟิล์มอีกแล้วนะครับใน Brookhaven วันนี้นะครับเราอยู่กับน้องๆ FC ของเราเหมือนเดิมเลย วันนี้มีใครมาบ้างเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากอุ้ยมีการกระโดดกระดึงให้พี่หน่อยก็ได้นะครับแหมยืนนิ่งกันเชียร์นึกว่าตายกันหมดแล้วอ๋อไม่ใช่ <laughs> โอ้โหนิ่งเหมือนโดนน็อกน้ำเย็นเอาไว้กันเลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวเราวันนี้นะครับเราจะพาน้องๆของเรานะครับวิ่งอยากได้แสงเราจะให้ไปอยู่ในแสงในคนที่เราบล็อกเอาไว้นะครับมาเอาไม่ใช่ <laughs> โอเคนะครับวันนี้เราจะพาน้องๆของเรานะครับไปเล่นซ่อนแอบใน Brookhaven กัน โดยรอบนี้นะครับเราจะให้น้องๆไปซ่อนนั่นเอง โดยที่จะให้ไปซ่อนในบ้านหลังนี้เลยบ้านที่พี่เสกเอาไว้ให้นะครับหลังนี้เลยสุดอลังการงานสร้างโอ้โห บ้านคฤหาสน์หลังนี้นั่นเองนะครับโดยให้น้องๆทั้งหมดในรอบนี้ที่มาเล่นกับเราเข้าไปซ่อนในบ้านหลังนี้นั่นเอง โดยมีกติกาง่ายๆไม่กี่ข้อเลยทุกคนครับกติกาของเรานั่นก็คือจะให้ทุกคนนะครับเข้าไปซ่อนในบ้านหลังนั้นโดยที่พี่จะนับ1นะครับถึง50นั่นเองโดยให้ทุกคนเข้าไปซ่อนนั่นเองนะครับน้องบอกดึงหน่อยให้ดึงจากไหนล่ะครับไม่อยู่ใน Discord แล้วพี่จะดึงมาจากไหนพี่จะไปดึงจากที่บ้านหนูมานี่ไม่ได้นะครับ <laughs> โอเคครับมาฟังกติกากันต่อเลยนะครับนั่นก็คือกติกาของเราโอเคครับมาฟังกติกากันต่อเลยอีกสักหนึ่งรอบนะครับ8รอบแล้วนะครับดึงคนเยอะมากเลยตอนนี้นะครับโอเคครับกติกาในรอบนี้ของเรานะครับจะให้น้องๆนะครับไปซ่อนและพี่จะนับ1ถึง50นั่นเองนะครับให้ทุกคนไปซ่อนในบ้านด้านหลังนั่นเองนะครับโดยกติกาข้อต่อมาที่เราจะต้องทำเลยนะครับเราจะห้ามปรับตัวเล็กโดยเด็ดขาดเราจะไม่ปรับตัวเล็กเลยนะครับแต่เราสามารถเปลี่ยนสีตัวของเราได้ขนาดตัวของเราจะต้องเป็น1เท่านั้นนะครับห้ามปรับเล็กไปมากกว่า1แล้วนะครับนั่นคือกติกาข้อสำคัญเลยเพราะว่าถ้าทุกคนปรับเป็นตัวเล็กๆนะครับนี่หาไม่เจอครับนี่เล่นจนถึงพรุ่งนี้เช้าก็หาไม่เจอครับโดยพื้นฐานและห้ามเสก prop ด้วยนะครับทุกอย่างที่อยู่ในกระเป๋าห้ามเสกออกมาช่วยในการซ่อนเด็ดขาดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสำคัญเช่นกันและเวลาโดนที่พี่หาเจอแล้วอย่าวิ่งหนีนะครับนี่เล่นซ่อนแอบไม่ได้วิ่งไล่จับนะครับโอเคนะครับนี่ก็เป็นกติกาข้อสำคัญเช่นกันรอบนี้กติกาจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะเพราะว่าเป็นการเล่นซ่อนแอบใน Brookhaven ครั้งแรกหรือเปล่าในคลิปเราเป็นครั้งแรกเลยนะเว้ยเป็นการเล่นครั้งแรกมากเพราะว่าเราเคยเล่นแบบนี้ในไลฟ์สดซึ่งก็โดนป่วนกระหน่ำ summer sale เลยนะครับพี่หวังว่าในรอบนี้จะไม่มีใครป่วนนะครับผมโดยใครชนะหรือว่าเหลือรอดเป็นบุคคลเกือบสุดท้ายนะครับเพราะว่าคนรอดอาจจะมากกว่า1นั่นเองว่าเมื่อไหร่ที่พี่ยอมทุกคนก็จะชนะโดยอัตโนมัติทันทีนะครับประมาณนั้นคือคนที่ยังโดนหาไม่เจอก็จะกลายเป็นผู้ชนะนะครับและถ้าใครโดนหาเจอแล้วทุกคนเห็นพื้นที่ว่างๆตรงนี้ไหมครับหน้าบ้านหลังที่ 33 ให้ทุกคนลงมาจัดตลาดด้านล่างเดี๋ยวจะแอบมาดูแอบมาตรวจสักนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับหรือแบบนี้ดีกว่าไหมเดี๋ยวให้ทุกคนมาจัดด้านหน้าบ้านเป็นจุดถ่ายรูปดีกว่า ไม่จัดตลาดดีกว่า เอาเป็นจุดถ่ายรูปดีกว่าครับเพราะว่าเวลาเราเล่นซ่อนแอบกันเสร็จแล้วถ่ายรูปปิดคลิปจะได้ลงมาถ่ายด้านล่างฉะนั้นก็ใครโดนหาเจอแล้วก็มาจัดสถานที่ปิดคลิปด้านล่างนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่ามีน้องๆคนไหนที่เข้ามาทำคลิปกับเราบ้างนั่นเองนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วยกันก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดเข้า Discord ใต้ description ให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าวันนี้มีน้องๆคนไหนเข้ามาทำคลิปกับเราบ้างนั่นเองครับเรามาดูที่น้องคนแรกเลยโอ้ใครวะเนี่ยพี่เกป้าสมศรีนะครับนี่เลยคนต่อมานะครับก็จะเป็นน้องเจ้าคุณน่ารักหรือครับไม่น่าใช่พี่ที่ว่าน่ารักตรงนั้นนะครับหน้าไม่น่ารักเท่าไหร่คนต่อมานะครับน้องนีน่าอุ๊ยน่ารักคนต่อมานะครับน้องโซเฟียน้องออมสินน้องออมสินแต่งตัวน่ารักมากคนต่อมานะครับน้องเซนติเมตรไม่ทำไมวันนี้เซนติเมตรตัวสั้นๆเนาะแต่ก่อนตัวยาวๆตัวสั้นลงนะครับตั้งแต่เล่นซ่อนแอบคนต่อมานะครับน้องมาร์ทนะครับนี่น้องเสกเล็กแล้วคนต่อมาน้องดีมนะครับตัวดำเลยนะครับเป็นดัมมี่เลยคนต่อมานะครับน้องชายาน้องชัยชานะครับน้องภูนะครับผมเป็นเกมเมอร์นะครับคนต่อมาก็จะเป็นน้องตีนเกนะครับติเกมากเลยวะเนี่ยคนต่อมานะครับน้องนายน้องนัทอุ้ยน้องนัทน่ากลัวอย่าหาทำอย่างนี้อีกนะครับพี่เสียขวัญแฟนผักขมแล้วผักขมไปไหนครับเนี่ยไม่เห็นมีผักขมเลยมีแฟนผักขมมาด้วยน้องคิวน้องต้นกล้าน้องเรนนะครับน้องฟีโลโมนนะครับน้องต้นหอมอากงแคนนี่ครับเนี่ยนี่คือคนที่อ๋อนี่ผักขมมาแล้วและคนสุดท้ายนะครับน้องผักขมนั่นเองและนี่ก็คือคนที่จะมาทำคลิปซ่อนแอบกับเราในวันนี้นั่นเองนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยโดยที่พี่จะเริ่มนับ1 ถึง 50 แล้วนะครับให้ทุกคนไปซ่อนเลยเชิญเลยครับ let's go let's go เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนับกันเลยนะครับคนที่นับเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
1 hour later.
45 46 47 48 49 50โอเคครบ50แล้วนะครับตอนนี้ได้เวลาที่เราจะไปหาน้องๆกันแล้วนี่มีน้องภูนะครับนี่เลยน้องแมวเป้านะครับจะมาช่วยเราหาในรอบนี้นั่นเองภูอย่าลืมนะภูหาเสร็จแล้วภูลากมาให้พี่นะแล้วพี่จะเอาบริการแบนออกจากบ้านมาจะได้รู้ว่าคนนี้เราหาเจอแล้วนะครับโอเคมาตามนั้นนะไปในเวลาเริ่มหากันเลยภูมา let's go แยกย้ายกันหาเลยภูตรงไหนภูมีตรงไหนตรงไหนมีใครบ้างเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรในต้นไม้ใช่ไหมวะใช่ไหมวะใช่ไหมวะเฮ้ยใช่ไหมวะเฮ้ยเหมือนไม่ใช่ใช่นี่ไงหนึ่งคนแล้วครับ โดนไปแล้วหนึ่งคนที่หาเจอละหนึ่งคนมีใครอยู่ตรงนี้อีกไหมนะ คือต้นไม้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่นี่อีกหนึ่งคนครับสองคนแล้วคนที่สองแล้วนะครับนับไปนับไปต่อเลยหูในต้นไม้เนี่ยมีคนซ่อนเยอะมากเลยแม่อยากเป็นอะไรนี่นางไม้ก็ไม่บอกกันแหมไปยืนสิงตามท่องไม้กันเต็มเลยตรงนี้ไม่มีครับตรงนี้ไม่มีไหนไปดูต้นไม้หน่อยสิต้นไม้ตรงเนี้ยต้นไม้เนี่ยรอบบ้านหลังเนี้ยจะมีต้นไม้เยอะมากเลยนะครับเราจะค่อยๆเริ่มเดินหาต้นไม้ทีละต้นกันก่อนไม่มี ตัวนี้ไม่มีแล้วนะไปเริ่มเข้าไปหาในบ้านกันบ้างข้างนอกก่อนดีไหมข้างนอกนี่แหละมีพิรุธมากเลยจะต้องมีคนซ่อนอยู่ข้างนอกบ้างแหละตรงนี้มีไหมไหนขอดูหน่อยสิต้องค่อยๆโกดตามพุ่มหญ้านะครับทีละนิดเนี่ยไม่มีนะครับด้านนอกตรงเฮลิคอปเตอร์ไม่มีใหม่เราเข้าไปดูข้างในกันหน่อยสิครับข้างในมีใครอยู่หรือเปล่ากันนะตรงนี้ล่ะพุ่มหญ้าตรงนี้ไม่มี เข้ามาดูในห้องครัวกันบ้างนะครับรอบนี้ห้องครัวมีใครอยู่ไหมนะห้องครัวตามตรงตามตู้นะครับมีใครอยู่ในซ่อนในตู้เย็นไหมไม่มีอ๋อมาอีกหนึ่งคนแล้วครับคนที่3ขอบคุณน้องภูมากเลยครับผมเจอมาแล้วคนที่3แล้วในตู้เย็นไม่มีใครอยู่นะครับปิดตู้เย็นด้วยรักโลกไหนดูสีบนนี้ล่ะดำๆมีไหมใครแปลงร่างเป็นตัวสีดำอยู่บนโต๊ะอาหารเรามีไหมไม่มี แอบเนียนแอบเนียนตามโซฟาเนี่ยมีใครอยู่หรือเปล่าขาวโบ๊ะบะขนาดนี้น่าจะมีคนแอบมีคนซ่อนอยู่ในโซฟาหรือเปล่ากันเนาะไม่มีไปเราไปดูห้องฝั่งนู้นกันบ้างห้องฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำมีใครซ่อนไหมวะปกติตามโถพวกเนี้ยจะมีคนซ่อนอยู่เฮ้ยแปลกรอบนี้ไม่มีเว้ยเฮ้ยแปลว่าแบบเริ่มรู้ทริคไปแล้วว่าพี่ต้องเดินมาห้องน้ำก่อนมาในห้องนอนชั้นหนึ่งนะครับห้องนอนชั้นหนึ่งเนี่ยไม่มีใช่ไหมไม่มีปิดน้ำด้วยปิดน้ำประหยัดน้ำนะครับห้องนอนชั้นหนึ่งเนี่ยหาไม่เจอเลยเอ๊ะมีใครซ่อนอยู่ตรงไหนไหมนะ ตรงห้องเอ้ยนี่ไงคนที่สี่ครับผมน้องเซนโดนไปแล้วคนที่สี่เกือบเนียนแล้วเมื่อกี้เกือบเดินผ่านแล้วอยู่ในตู้เสื้อผ้าเกือบเนียนแล้วพี่อยู่นี่พี่อยู่นี่คนที่5ใช่ไหมครับเนี่ยคนที่5เรียบร้อยคนที่5ในหลุมนี่มีใครอยู่ไหมวิหาเจอเร็วมากตอนนี้ผ่านมาทำไม3นาทีแล้วมีคนโดนหาเจอไปเนี่ย5คนแล้วโอ้ถือว่ารวดเร็วมากอุ้ยซ่อนไม่เก่งกันเลยนะเนี่ยต้องซ่อนให้เก่งๆกันหน่อยนะครับซ่อนให้เก่งๆกันหน่อยเนาะในเราดูชั้นหนึ่งหมดหรือยังภูชั้นหนึ่งพี่ว่าไม่มีนะหนูดูฝั่งโน้นแล้วพี่ดูฝั่งนี้มาเรามาดูที่ชั้น2กันบ้างนะครับว่ามีใครซ่อนอยู่บ้างไหมเราก็ต้องเดินตามห้องน้ำก่อนอันดับแรกห้องน้ำไม่มีตรงนี้ก็ ตามตรงตามเตียงเนี่ยมันน่าจะมีคนอยู่บ้างนะเว้ยใช่ไหมไม่มีเลยเว้ยโอ้โหซ่อนเนียนเกินเดี๋ยวดูเปิดดูข้างนอกหน่อยข้างนอกมีใครอยู่ปะไม่มีอุ้ยซ่อนเนียนจัดเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโดนอีกหนึ่งคนครับอันนี้คนที่6ใช่ไหม คนที่6แล้วอุ้ยหาเจอเร็วเนี่ย6คนแล้วนะครับมีตรงไหนอีกในห้องนั้นมีใครปะมีไหมภูอู้ภูอย่าใจเย็นพี่นี่พี่เองภูนี่พี่เองนี่พี่เองครับน้องภูไหนไปดูห้องฝั่งนู่นที่น้องภูไปหาบ้างว่ามีใครอยู่ตรงนู้นหรือเปล่านะครับไปแล้วมาอยู่ดีพูดเหน่ออยู่ดีออกเหน่อเฉยตรงนี้ไม่มีนะห้องทำงานเนี่ยชอบมีคนขึ้นไปซ่อนบนชั้นหนังสือแต่รอบนี้ไม่มีเฮ้ยแล้วมันหายไปหลายคนอยู่นะไม่ได้หายไปแค่คน2คนนะนี่เป็น10คนนะ14คนน่ะหายไปเราต้องไปเดินตามหาอีก14คนใช่ไหมเหมือนจะมีคนมาทำคลิปกับเราประมาณนั้นเรามาในส่วนของตรงนี้กันบ้างละกันไหนเราเดินไปดูด้านนี้เหมือนจะมีคนอยู่ไหม เดินดูเดินดูชั้นหนึ่งเนี่ยชั้นหนึ่งที่เป็นโรงจอดรถยังไม่ได้มาดูเลยนะเดี๋ยวต้องมาดูสักหน่อยชั้นนี้ล่ะชืบชืบชืบนั่นเจออีกหนึ่งคนครับ เรียบร้อยคนที่7ครับคนที่7แล้วเฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้มันเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้มันเห็นอะไรแวบๆอยู่ข้างล่างตรงนี้ไม่มีใช่ไหมบ่อน้ำเฮ้ยอะไรคนที่8เรียบร้อยแหมก็คิดว่าจะซ่อนเนียนมากกว่านี้ซะอีกยังเนียนไม่พอนะครับคนที่9คนที่9แล้ว เลือกที่ซ่อนได้เป็นบั๊กเป็นบล็อกถ้าจะดีเลยนะแม่แหม เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นหน่อยตรงนู้นแบบให้มันละเอียดดูให้ละเอียดใต้สระนี่แหละต้องคิดว่าต้องเจอเยอะอยู่แล้วแอบมาดูใต้สระแล้วอย่างเงี้ยมันมีคนดูเยอะมากเฮ้ยนั่นไงนั่นไงอีกหนึ่งตัวว่ายตรงนั้น ใช่ไหมไปไหนแล้วไปนู่นแล้ว ไม่ทันแล้วละจ้ะพี่ไม่ทันแล้วจ้ะพี่ เรียบร้อยนี่แหละประสบการณ์เล่นนะครับซ่อนแอบจากไลฟ์สดมาเยอะพี่จะรู้เลยว่าใครซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างเพราะว่าแบบประสบการณ์แน่นมากกับการเล่นนะครับคือเล่นบ่อยมากซ่อนแอบในไลฟ์สดเรานี่คือแบบแทบจะรู้ที่ซ่อนเกือบจะหมดทั้งบ้านแล้วหาเจอไปกี่คนแล้ววะเนี่ย <laughs> โอเคพูดเยอะจนลืมไปแล้วว่าหาเจอไปกี่คนแล้วต้องดูอีกดูอีกตรงนี้มันมีการวางกระต้าผ้าเกิดขึ้นนะครับไม่มี โซนกระต้าผ้านี่ครับไม่มีใครซ่อนอยู่เลยนะเว้ยเฮ้ยแปลกจังแปลกแปลกแปลกไม่มีได้ยังไงกันไม่มีได้ยังไงกันเอาขึ้นไปด้านบนกันหน่อยนะครับขึ้นไปด้านบนอีกสักหนึ่งรอบเผื่อมีใครใช้บั๊กนะครับในการซ่อน เราจะต้องหาให้เจอให้ครบให้ได้เพราะเราเป็นเซียนซ่อนหาก็ไม่ได้อวยตัวเองเท่าไหร่หรอก คือสำหรับใครนะครับที่จะเข้ามาเล่นแบบนี้ด้วยกันก็อย่าลืมนะครับกดติดตามเลยนะแล้วก็กดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดเข้า Discord นะครับที่อยู่ใต้คลิปนี้ด้วยนะเว้ยไม่งั้นนี่เข้ามาเล่นด้วยกันไม่ได้เยอะนะหลายๆคนเม้นมาว่าพี่ครับผมอยากเล่นกับพี่มากๆเลยครับผมไม่รู้ว่าต้องเล่นยังไงครับพี่สื่อสารกันยังไงคุยกันยังไงต้องกดเข้า Discord เลยครับมันจะเป็นแอปที่เอาไว้ใช้สื่อสารติดต่ออุ้ยอะไรดำๆอยู่ตรงนั้นน่ะไอ้นายอยู่เขตบ้านพี่ เรียบร้อยเจออีกหนึ่งครับผมมันเป็นสิ่งสำคัญมากอย่าลืมเข้ามากันเยอะๆนะครับใน Discord ใต้คลิปนี้เด้อไหนเรามาดูตรงนี้กันหน่อยเมื่อกี้มันเห็นใช่ไหมครับอยู่หลังต้นไม้ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ไปเนียนไปเรียนมาใหม่ เรียบร้อยบนหลังคาเนี่ยมีใครซ่อนอยู่ไหมเหมือนจะไม่มีใช่ไหมเหมือนจะไม่มีมั่นใจไหมครับบนหลังคาเดี๋ยวเราจะเดินหาไปเรื่อยๆเดินหาไปเรื่อยๆตรงนี้มีใครอยู่หรือเปล่าตรงนี้มีใครอยู่ไหมเดี๋ยวขอดูหน่อยชึบไม่มีต้นไม้ต้นนี้ไม่มีนะครับปลอดภัยแล้วต้นไม้ด้านล่างนี่ล่ะต้นไม้ต้นนี้ก็ไม่มีน้องนะครับกระซิบมาว่าให้เรานี่ครับไปหาตามซอกตามหลืบนะครับว่าจะมีคนซ่อนอยู่ตามซอกตามหลืบนั่นเองนะครับเขาบอกให้เราไปหาตามซอกตามหลืบนะครับบอกพิกัดมาด้วยว่าบริเวณหลังบ้านแล้วเราลองไปเดินตามหาซอกหลืบหลังบ้านกันหน่อยนะครับว่ามีใครซ่อนอยู่หรือเปล่ามีพิกัดมานะครับจากการกระซิบโดยพรายกระซิบนะครับแจ้งมาอันนั้นโดนไปแล้วใช่ไหมนะอันนั้นโอ้โห ตามซอกตามหลืบอะไรเอ่ยใด เรียบร้อยโดนไปแล้วอีกหนึ่ง ตรงนี้มีไหมซอกหรืออันนี้มันเขตบ้านพี่ด้วยเหรอวะข้างนอกเนี้ยไม่เห็นรู้เลยว่านี่เป็นเขตบ้านพี่ด้วยเขตกว้างจัดเลยบ้านอะไรมันกว้างขนาดนี้วะเนี่ยไปเดินตามหากันต่อไหนดูซิไหนดูซิมีใครที่พี่ยังหาไม่เจอไหมครับใครที่พี่ยังหาไม่เจอพิมพ์1ในเซิร์ฟให้พี่หน่อยใครที่พี่ยังหาไม่เจอพิมพ์1ในเซิร์ฟให้หน่อย1 2 3 4 5ตอนนี้เราหายังไม่เจออีก5คนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มตามหาอีก5คนให้เจอเลยไป Let's go น้องภูอีก5คนอีก5คนภูในน้ำมีไหมในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวไม่มีในน้ำไม่มีชั้นบนมีใครซ่อนไหมก็คือเริ่มหาที่เดิมๆแล้วเพราะว่าตอนนี้เราน่าจะลงรายละเอียดไม่ดีหรือเปล่าไม่มีนะข้างบนเนี่ยไม่มีใครซ่อนเรานะเว้ยเฮ้ยล่องหนได้หรือเปล่าที่จริงแล้วน่ะหาไม่เจอแล้วอุ้ยโซฟาเหรอวะใต้โซฟาอย่างเงี้ยมีใครอยู่ปะภูหนูหาเจอบ้างไหมลูกหนูอยู่ตรงไหนเนี่ยหนูหาเจอบ้างไหมพี่หาไม่เจอเลยว่ะอยู่สระว่ายน้ำอีกหนึ่งคนสระว่ายน้ำเดียงไปอีกหนึ่งครับมีตรงไหนอีกมีตรงไหนอีกช่วยกันหาช่วยกันหาช่วยกันหามีตรงไหนอีกมีตรงไหนอีกใต้สระว่ายน้ำตอนนี้เหลือ4คนแล้วใช่ไหมเหลือ4คนแล้วเหลือ4คนแล้วให้คำใบ้มาเลยครับไปภูจัดการลงรถคำใบ้เขาบอกว่าอยู่โรงรถกับอยู่ใต้อะไรครับอยู่ใต้นี่คืออยู่แถวปัตตานีเชียงไอ้ปัตตานีอย่างนี้หรือเปล่าพัทลุงเหรอหรือเปล่าอยู่ใต้นะต้องไปหาพี่ผักขมแล้วนะถ้าอยู่ใต้นะ อยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวเราลองดูอย่างงี้ก็ภูใจเย็นใจเย็นพี่ลองเปิดประตูดูเฉยๆพี่ลองเปิดประตั้มเปิดประตูดูเฉยๆไม่มีอ่ะไม่มีแล้วตอนนี้เราเริ่มหายากแล้วนะครับตอนนี้โจทย์เริ่มยากเราไปเดินตามหากันต่อมา let's go let's go ตรงไหนนะตรงไหนไหนใครโดนจับมาแล้วภูอยู่ข้างล่างชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งภูอยู่ชั้นหนึ่งภูอยู่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งมาชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งไปไหนอะล่ะเอ้าโดนแบนจากใครวะนะฉันยังไม่ได้แบนเลยครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มหากันต่อเลยนะครับมา let's go let's go พี่ว่าพี่ยอมแล้วมายอมแล้วครับยอมแล้วครับมีใครที่พี่ยังหาไม่เจอบ้างยอมแล้วมายอมแล้วจริงๆยอมแล้วยอมแล้วมา2คนเหรอครับ2คนเหรอแค่2คนใช่ไหมครับ2คนที่พี่ยังหาไม่เจอ3นี่ไงมาแล้ว3คนมาเฉลยตรงที่เราไปซ่อนหน่อยครับ4คน5คนอุ้ยเยอะจังเลยทำไมมันเกินล่ะทำไมมันเกินเอาไปเอาน้องชัยยาก่อนเอาน้องชัยยาก่อนนะให้นายซ่อนตรงไหนครับชัยชาซ่อนตรงนี้โอ้ยเดินมาหลายรอบมากตรงนี้เดินผ่านหลายรอบมากโอ้ยไม่รู้มันเข้าไปได้อ่ะคนอื่นครับมาต่อเลยคนอื่นมาตรงไหนซ่อนตรงไหนกันมาโอ้โหซ่อนกันเนียนจัดเลยแล้วแยกย้ายกันอยู่ตามที่ซ่อนตัวเองหน่อยครับไหนลองแยกย้ายกันหน่อยน้องโซเฟียอยู่ข้างบนเหรอข้างล่างข้างล่างตรงนี้เข้ามาด้านในซ่อนตรงไหนหนูซ่อนตรงไหนลูกหนูไปไหนแล้วอ้าวอันนี้หาที่ซ่อนตัวเองไม่เจอยังไงหาที่ซ่อนตัวเองไม่เจออ้าวมันโกงข่อยปะเนี่ยโกงข่อยโกงอันนี้ดูรู้เลยว่าโกงหาที่ซ่อนตัวเองไม่เจอ น้องมาร์ทน้องมาร์ทอยู่ไหน ซ่อนตรงไหนครับ มาร์ทซ่อนตรงไหน มาร์ทมาร์ทอยู่ตรงไหนครับ มาร์ทอยู่ตรงไหน มาร์ทซ่อนอยู่ตรงไหน เฮ้ย อันนี้มันไม่ใช่บ้านพี่แล้วนะเนี่ย <laughs> มาร์ทอ่ะโอเคให้ละกัน อันนี้ให้ละกัน มาคนต่อมานะครับ ไหนใครอีก ใครอีก ใครอีกเนนเนนไปซ่อนไหนมา เนนไป เดินไปตามหา แล้วก็คือแอบ อ๋อ ตรงนี้เหมือนกัน อ๋อ ตรงนี้เหมือนกันเลย โอ้โห สุดท้ายก็คือตรงนี้ที่พี่หาไม่เจอ อ่ะโอเค มาแคปรูปสำหรับคนชนะครับผม มาแคปรูปสำหรับคนชนะ มาเลย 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 มาแคปรูปครับ มาแคปรูป มาแคปรูปครับ มาแคปรูป มาแคปรูป เชิญเชิญเชิญ โอเค นี่คือคนที่นะฮะชนะของเรามีด้วยกัน 4 คนนั่นเอง ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับวิใครไปขับเฮลิคอปเตอร์ไปขับโฮอะไรมา ไปไปมาไปถ่ายรูปร่วมกับเพื่อนๆ มาแปลงร่างเป็นตัวกับปกติครับ ไปถ่ายรูปกับเพื่อนๆกันมาเร็วโอ้โหข้างล่าง ตกแต่งสวยงามมาก มาเลยมาเลยวิจะถ่ายซุ้มไหนก่อนเอาถ่ายซุ้มนี้ก่อนละกันซุ้มนี้น่าจะนั่งได้หลายคนเอามาเลยครับ มาถ่ายรูป เชิญเชิญเชิญ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์คลิปนี้แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดเข้า Discord ใต้ description ด้วยกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็อย่าลืมเม้นเอาไว้ให้กันด้วยนะครับบาบุย ถ่ายรูปสวยๆยืนสวยๆยืนสวยๆ